สวัสดีค่ะ เซลล์อ้อแอค่ะ โปรมาสเตอร์ด้านโปรโมชั่นโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ ยินดีให้บริการค่ะ หากลูกค้าสนใจรถยนต์รุ่นใดนะคะ ก็สามารถปรึกษาแอร์เข้ามาได้นะคะ ในส่วนของเอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาจบใหม่นะคะ ก็สามารถออกรถยนต์ได้ค่ะ ไม่ว่าท่านนะคะจะประกอบอาชีพนะคะ ค้าขายหรือว่าขายของออนไลน์นะคะ หรือว่าท่านจะเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ก็สามารถออกรถยนต์ได้ง่ายๆ เช่นกันค่ะ และสำหรับลูกค้าเก่าประวัติดี Toyota Leasing นะคะ สิทธิพิเศษมากๆเลยค่ะ สามารถดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยค่ะ และสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมนะคะที่ สองหมื่น บาทค่ะ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการมากๆค่ะ รับรองว่าสู้ทุกคันดันทุกเคส พร้อมส่งมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ ฝากติดตามนะคะช่องทาง Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเพจว่า โตโยต้า ขอนแก่น โปรโมชั่นที่ดีที่สุด by Sale อ้อแอค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทาง YouTube ค่ะ ชื่อว่า Aoraae Toyota ค่ะ และเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า เก้า แปด แปด หก สอง ค่ะ สามารถแอด Line ได้ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ เซลล์อ้อแอยินดีให้บริการมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ